มาดูความสามารถของลูกพี่ ทำงานในที่แคบ เบิ่งท้ายนำเด้อ ไป ถอยไปลูกพี่ ระวังสายไฟ ถอยอีกได้ปะ เอา เก็บดิน เก็บดินนี่บ่หลายดอก ประมาณจักสามรถ เอาได้ลูกพี่ น่าจะสวิงได้อยู่นะ เขาว่า ได้ปะ เอา บ่ได้ ติดสายไฟเลยดิ ต้องเข้าไปข้างในนะ คือเก่าเลยพี่สิได้ เปลี่ยนแผนใหม่แล้ว ที่แรกว่าสิอุ้มถอยสวิงออกมาใส่ สวิงไม่พ้น มันคันใหญ่เกิน เอาแบบใด เข้าไปยืนข้างในบ่ได้เลย เอาเด้อพี่ ได้บ่เลยพี่ บ่ได้เด้นี่ คือยากเลย ไป ถอยเข้าไป อันตราย อันตราย พี่เล่นท่ายากเลยลูกพี่ <laughs> พี่ว่าเล่นท่ายากเลยฟุก อีกจักสองเที่ยวก็เบิดดอก
มาแล้ว
สิแม่นความละเบิ่งส่ง โอ้ย
น้ำมันจะใส่ครับ
จักแล้วว่าน้ำมันบุ่นออกมา เหล็กเกาะข้างรถเด้อลูกพี่ มีคนไปหาทุบเอาเหล็กติ
นี่ครับ หลายอยู่
หาหลายบ่อยู่หั่น เหล็กเป็นเหล็กเส้นใหญ่ไหม
ครับ ผมเลยคนกับผมครับ
พื้นที่คับแคบ น้ำบุ่นๆ ยังบอกบ่ได้เซาอยู่นะ น้ำบอกบ่เนาะ ไป ไป ไปเลยลูกพี่ อันตรายต้องไอ้ บดยืนกับแห้งแล้วดินมันน่วมเลยมันเนี่ยมันลงไปไม่ได้เลย จิ้มมือลงไป ลิบมือเลยแหละ ไป ไปไปไป บอกว่าได้ติเมน หามอไซค์ติ รีบมาดีแม่ พากันรีบแม่รีบแม่รถมาแล้วรีบแม่ เป็นทายยากแน่ลูกพี่นี่
ก็เบิ่งแน่เสาดีบ่
เสาบอกเสาหน้าแปดพุ่นเนาะ
แล้วนี่เสาใหม่มันผุ
อีกพวกอีกอีก อีกอีกอีก บอกถอยอีกนะ บอกถอยอีกนะ บอกถอยอีกบอกถอยอีก มันทำวางมือเลยถอยอีก สายไฟเลยลูกพี่ อันตรายสายไฟ เดี๋ยวรถเองกับพ่อแล้ว ก็ตั้งออกหลายรถแล้วตั้งออกเป็น10 กว่ารถแล้ว ไปเครื่องออกมันเละ เครื่องเศษปูน เสียวน้ำเสาไฟนั่นสายไฟนั่นพี่เนาะ และทำงานในที่แคบต้องมีฝีมือหน่อยเลย ฝีมือบ่ดีจักสิถืออย่างแน่ล่ะทั้งรถมันคันใหญ่ด้วยเด้ ถ้าเป็น130 140สิพอดี120จะพอดี ไป เกียร์เลย ได้ ทั้งหน้านี่บ่ ไปไป นี่เป็นไรนี่แม่นี่ยังรีบรถนะ หวยเอาดีๆเร็วพี่ จะทำการกบแล้ว เออ เบิ่งดินเนี่ย ยุบยับยุบยับอยู่ เออ เอาละลูกพี่ถอย เอาละพี่เห็นเป็นทางลงรถไถรถหกล้อ มีเสาอีกเสาหนึ่งเลย เดี๋ยวเบิ่งลูกพี่กัน เสาเหล็กเลยลูกพี่ โอ้ เหล็กไหม เหล็กเส้นบักอย่างใหญ่เลย งานแล้วลูกพี่ไปละ ฮะ นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้ อันตราย เออ นั่งไม่ได้ อันตราย ถอยไปเลย ถอยไปเด้อ ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ ไม่ คนละออกมา คนละออกมา เดี๋ยว เราทำการแป๊บ รอสิกลับแล้วแหละ พอแล้ว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดินมาเข้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดินมาลงอีก มางานมื้อนี้ ฮะ